You say that I'm psychotic, but then you like it like that.
มะนาวจากลพบุรีมาแล้วค่ะนี่นะคะ ขอบคุณ สำหรับเจ้าของมะนาวที่ฝากมาให้นะคะ ขอบคุณสาวไทยมากๆ มิตรภาพที่ดีมีให้เสมอนะคะ นี่ค่ะ สาวไทยเขาส่งมะนาวมาให้จากลพบุรี นี่ค่ะ โอ้ ไม่มี ลูกสวยๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะ มันก็จะมีอันนี้มั่งเนาะ มะนาวแป้นลูกสวยๆ น้ำเยอะๆ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีเหลืองมั่ง เขียวมั่ง นี่ค่ะ นี่นะคะ มะนาวแป้นจากลพบุรีจ้ะ ขอบคุณสำหรับผู้ฝากมาให้นะคะ ขอให้มีความสุข ขอให้เฮงๆรวยๆขึ้นไปนะคะ สาวไทย ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ มะนาวแป้นจากลพบุรี
'Cause when I leave you like that, it's like every time I settle down, I
นี่ค่ะ ได้สองตะกร้าเลยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ สามโลสี่โลได้นะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับมะนาว จากลพบุรีค่ะ
If you give me just a little time, I'll show you something you never had, never had. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on.